สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาแล้วค่ะมาแล้วยายหน่อยสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านคนเดียวกันนะคะ ทีมงานคนตมสูบปลาของเราเพิ่งจะเดินทางมาถึงบ่อปลาค่ะทุกคนค่ะ มาถึงบ่อปลาบ่อนี้ก็เป็นบ่อใหญ่พอสมควรค่ะเป็นบ่อที่ใหญ่และก็ยาวแล้วก็ลึกนะคะ เป็นบ่อเจ้าประจำที่เรามาสูบทุกปีค่ะด้วยว่าบ่อใหญ่บ่อยาวและน้ำลึกเก็บกักน้ำได้ดีมากเราก็เลยมาแบบว่าช้ามากเลยนะปีนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วค่อยมา <laughs> เพราะว่า ปล่อยให้น้ำลดลงแห้งไปโดยธรรมชาติเราจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน ค่อยมาสูบก็ตอบโจทย์ค่ะน้ำแห้งไปเยอะละ เราก็จะมานอนเฝ้าบ่อนี้แหละค่ะคืนนี้ก็จะทำงานที่นี่นะคะ ทีมงานกำลังเตรียมข้าวเตรียมของลงจากรถค่ะ จะเอาเครื่องสูบน้ำเอาสายยางมาสูบน้ำออกจากบ่อค่ะ คืนนี้เราจะนอนนี่นะคะ นอนเข้าดาวที่นี่แหละค่ะ ทุกคนดูดวงอาทิตย์5 โมงเย็นทำไมยังสูงอยู่เลย อากาศร้อนมากค่ะทุกคนค่ะอยู่ที่ทุ่งนา ค่ะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่อุบลเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่สิยายหน่อยอยู่อุบลแต่ว่าตอนนี้เรามาสูบปลาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะจากบ้านเรามาก็ไม่มีเหตุการณ์เนาะ ไม่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะไรนะ แต่ว่ามาที่นี่ก็ยังไม่เจอค่ะ ถ้าเจอเราก็ต้องสังเกตจากน้ำในบ่อก็รู้ค่ะ เคยมาสูบแล้วเจอถ้ามีการแผ่นดินไหวนะน้ำจะกระเพื่อมน้ำจะเอียงไปอีกข้างหนึ่งของบ่อนะคะทุกคน เท่าที่เคยมีมานะในหลายปีที่ผ่านมาเคยมีอยู่นะ แต่ว่าปีนี้ที่นี่ศรีสะเกษค่ะ เรามาสูบปลาที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะแต่เราก็จะสังเกตการดูค่ะว่าดูเขาเยอะหรือเปล่า <laughs> ดูข่าวในทีวีเยอะหรือเปล่า สงสารค่ะเวลาเนาะตึกถล่มตึกอะไรแผ่นดินไหว ค่ะก็คลิปนี้ก็มาเม้าท์มอยประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายหน่อยจะไปหาฟืนแล้วค่ะพอดีวันนี้ฟืนเยอะด้วย หาฟืนนึ่งข้าวทำกับข้าวค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ก็มาเม้าท์มอยประมาณนี้ก่อนนะคะ งานของเราบ่อนี้เป็นบ่อที่ 135 ค่ะ ของทีมงานคนตมสูบปลาของเรา ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ
นั่นละตั้มมัน